หลังมอมาใส่มแล้วก็จิไดโคลเลยทุกคนเลทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่ท่านที่ตามนะครับสม้มวันนี้กาแยมแรกๆนะกาจิได้พาเดวไปหาเลาะละาแ,แรกอีกวันนี้กาติตาไปรุ่นเดว,ว่าชิมาหรอบอนนะถือว่าไปกาแยกเดวนะไปเพิ่อไปมั่นทุกคนเลยว่าไปหาเลาะกาไปทางนะ ตอนนี้ก็ถือว่าลมพลดได้มืดกึบมืดกองอยู่ทั่วเลยถือว่าน่าจะตกแหงนะโอ้ลมพลมาแล้ววันนี้ตอนนี้ก็ฮาวการได้นั่งอยู่อันอุ้มพื้นอุ้มไม้นี่ทุกคนเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ฝนก็ตกนะถือว่าตกแหงเต็มได้ฮาวการที่ได้นั่งทาฝนเอินฮาวการจังได้ไปต่อนะ ถือว่าผลก็แห้งอย่างนี้นะโอ้โหมันเฉเอินไหวหรือบ่นะ แต่นี่ก็ถือว่ามีน้องนะน้องโง่น้องขวายเมบนะอาต่นี่ก็จะได้หายยิงเลาะมือเลยถือว่าพอ,อก็เตืินกระปิได้้ทุกคนเลยนี่ก็ถือว่าคัมาเลยเ่าก็จะได้เลาะมือเลยนะถือว่าไปลัแหล่งกับบอมานนี่ทุกคนเลยอ่ะเราลุล้นทีมง,งานเนาะว่าทีมง,งานอาชิมาหรือบอ่ม ถือว่ามีแต่ในผ่านง่ายได้ตอนนี้ก็รทีมงานเ่าก็มาครบแล้วการทได้หาให้ยูกินก็มานี่ จีนกแล้วก็กระ h ะแน่เผื่าได้ชีโตูดเลยมันนี่กะโอ้ในผ่านแกว้วพันมานได้คนมันมานมือมันมานมือมีมานก็จะม้อยและสวบเล่เห็นบอก <c oughs> ามป,ป,ป,ปมาั้ง เชิี Lap ่อดีเฮ้ี่าวที่ขาวเลยหดุดหนนี่ผมทำานเลยเลยดานดุ๊ดุกเลยนอนดุดกับวิภพมันอะมันดุดจังโมตดุกแต่ดุ๊กพยายคมคำคำยังดุดนนะคำคำรือคำแจ้งคำนี่ดุน ถ้าจี่นกที่เขามันได้ลูกเขาอยีออ่มันจะจอดเลยโยไปนะกี่นี้อ้พอแล้วครับที่แล้วนะนกอะ เจียมัดกะแล้วก็พักคู บัลลักน่นีบ้าบ้กทางขบิ้มาเลยได้พักบ้ยขาเ้าเ้เจอดลฟ้าไแมตอนนี้กะเาก็ที่ได้มาพัก นะแมงไม้กระลายขนาดอดอ <c oughs> พักแล้วนะเขากจะได้ยล้างหมอมากใส่หม้อแล้วก็ะิด้โคเลยคนเนี่ย เอากรปบุงแล้วแล้วนะเอากระชิดได้ไปโคกอนคันนี้ก็ถือว่าเอาโคก็คือชิชุกแล้วทุกคนเลยเพราะว่าเอากจะเอาน้ำใส่นะ ใส่รอปีกิ่มลาไว้เนาะมาแต่งทีมงานเราเอามากระทัลลายเด้แต่กว่าทัา้งหมดพอดีกินลผลัดไอแตงงี้กะนผลิกล่ะอัอนนี้ก็ โคนกเขาก็บซุกก็ได้แต่ที่ได้ปรุงตาเก่งกิข้าวว่ากินข้าวแล้วก็ที่ได้ไปหาการต่ออียได้รถจิ้มรอบพอดี่ะเอาเลยได้พุนไปเลย อยู่ในกินเขากะโคโนกมาทุกคนกีอแรงกำเดียววันนี้กะโคโนกกำมาแตงได้มันนี่สมุดงามตึกคือบ่งควัญล้างเท้ากับโคมเพิ่อโคมมั่นนี่ลุงนี่มาแตงอ่ะจับกับมือ ว่ามืดนะมันมีเห็นหงส์เลยแต่ก็ไม่ชอยเลยเนาะคนละโน้ยคนละโน้ยเลยสบายแรงในผ่านง่า่เป็นปุ๋ยไวหม้มหก,กับทางครับ phải phút nói kín à Hãy subscribe cho kênh Mì Gõ Để không bỏ อย่างนั้นทางนี้มันหุนพินที่ไม่ช่วยเราตอนนี้ก็ถือว่าได้กินข้าวกินน้ำอิ่มม่ได้ทุกคนเลยก็สำหรับไปลัดแรงกับบไดอย่างเลยนะแต่ยังดีทีมงานเท่าม,ามานอยู่มันนี่กะแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบลงเพลงแตนิสเด็คลิปหน้าพบกันใหม่